โอ้เนาะ จักทางทั้งหมดค่ะทางใหญ่สาม
โดย
ทางน้อย
ทำสามหกเจ็ดตัวนี้
สาม แล้วก็สี่ สี่ท่าไม้ตัวนี้เนาะ
งามบ่ งามบ่
ไอ้ใช้ห้องได้แบบนั้นได้นี่
คุณได้เข้าไว้ในด้วย
ลงไป
ก็เอากุญแจมาขายไว้แมวนี่
โดย
เดี๋ยวไปเปิดห้องก่อนเข้าไว้ได้หน่อย
ขนมาไว้พี่ก็ได้นี่ขนมาไว้นี่ ได้บ่ <laughs> ก็ไปอยู่หูมัน
อ๋อตัวนี้บ่ได้นั่นหรอก
คือบ่ล็อกไว้เลยห้องตัวนี้กะ จึงเฮาบ่อยู่แล้วยันคนเขาบ่ดิ โอ้ยจะไปขายทักพุ่นบ่ โอ้ล็อกสองสั้น ปุ้ย จะเอาสีมาไว้แล้วสิบ่สามสั้นพุ่นบ่บาดนี่ <laughs> ตกทางในทางนอกอีก โอ้หนิงหน้าเห็นแล้วหนิงหน้าเห็นแล้วบาดนี่ อ่าเอ็ดไปช่างยาย ป้าโทไปลักพื้นเพื่อนละบาทนี่ เดี๋ยวสิมาเมื่อกี้นี้ โอ้ ยังไงน่ะพื้น
โดย
เดี๋ยวไปลักกลมันต้นเพื่อนนะ ไก่ได้ไก่จะได้ไปชงเข่าอยู่นะฮ่องกงเลยไปลักมันต้นเพิ่น
เก็บพื้น
อ่าดีแต่ว่าเขาสวนมันมีมันต้นเนาะ
โดย
ฮะ เขาขอสวนมันต้นนี่จะได้โทรมาใช่ไหมไปชงส่งเข่าไปจักก็อยู่
เยี่ยมแม่น้องหนิงเนี่ย
เออไปเยี่ยมแม่น้องนิงแน่
ไปใส่ฮ่องกง
ไปเที่ยวฮ่องกงก่อนดิ เออ พื้นแบบว่ามันห่าวมันโดนลงนี่บ่
โดยดิ
แล้วเก็บหัก อืมอ่อยไฟคักได้นี่
โดยฮักของไอไฟ
ในงานอันตรายให้กันมันก็มีอยู่
แดด
มันเด็ด
โดย
ได้เข้าในเลย
เราในห่ม
อ๋อ โหลูกสาวบอกว่าซอยแม่ยิ้มมันแป้นอยู่ทางนี้
สบายดี
สบายดีเนาะเออ หักซอยแม่เขาแคบเขาเคียบอยู่ ถ้าเดี๋ยวลงเดี๋ยวไปเข้าไปก็บ่มีฟืน
มีหยาน้อย
อื
มาแนมเข้าไปบ่เห็นมีหยาน้อย
ม แล้วนิ่มมันมาวะค่ะ
อยากมานำอยู่ แต่ว่า ไข่และแม่บ่ให้มามื้อเช้านี่ค่ะ ก็เลยแม่โทรไปว่าหากเจ้าอยากมามาลัดสะบุญเด้อว่ะ
เออ
เฮาบ่กล้าออกมาหนทาง
<laughs> รัดจะถึงอะไรสิมาเราใช่ไหมเนาะ โอ้เพิ่นอยู่พุ่น
โดยไข่
อยู่กับไผอะนะ
อยู่ผู้เดียวไข่
เอ้าเครื่องป้าปล่อยผู้เดียวแท้
พอมื้อเช้านี่เฮามาบังมีเย็นว่าสิได้เมื่อไว
เออป้าป้าป้าเขาเฮือนไปสิป้า
ไป มันเงียบใกล้แหละ
บุญลายไปเฮ็ดเวียกบ่
โดย
บ่ได้พักบ่
บ่ได้พัก
เออนึกว่าพัก ป้าอยู่คนเดียวบัด เฮือนบัดนั่นครับ อืมบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากมากายไปอยู่หันกินอีกกับ แล้วก็โทรหาเจ้าแล้วเจ้าก็บ่บอก
มันเข้าหาใจด้วยเกรงใจ
อิหยังน่ะก็อ้างปลาบ่นั่นน่ะ บ่อ้างหยังนั่นน่ะ
อ่านได้อยู่นะ
อ้างไร
ก็ได้แต่สำนี้ ไปต่อก็ได้
ก็ การนี่ยังอันนี้ โอ้ ก็นี่หันกันยังนี่นะ
กันหมดครับ
กันในน้ำเข้า
หมดก็เนี่ยเม้น
กันน้ำเข้าเลยฝนตกลงมาเดี๋ยวออกบ่ได้บาดนี่
มันคะแนนมามันเป็นผล
อืม กัน กันคนเมินบ่ให้คนเห็น
โดย
เหมือนนอนบังนี่อยู่ เอาคืนมันมานอนพี่ไปค่ะ
แม่ นอนอะไร
เดี๋ยว
ตอนเช้าละมือ
ตอนเช้าละเมื่อ
โดย
อืม
มานอนที่ตะแรงมา
เบี้ยวใช่เบี้ยวครัวเนาะก็กะกี่ว่าอ่างปลาเฮ็ดก็เฮ็ดคือกันว่าเฮือนน้องดาวนะ ก็ขึ้นเฮือนน้องดาวเนาะ แต่ว่า
ก็ก็จะเห็นเบี้ยวก็สิหันเฮายันดินบล็อกมันเบิดหลายก็เลยเอาตัวน้อยมันใส่ข้าง
ก็บ่ให้เห็นซื่อบ่
ๆก็บ่เห็น
กันยังนี่วะ
ก็สิเห็นแต่อันยังบ่ทันได้เห็น
เห็น
แต่อันแล้วใส่
อืม
แล้วปิดเออ
กระแจ แล้วใส่กระแจไว้
อืม
เรียกว่าก็บ่ให้เห็นซื่อนะ
กันยังติ โอ้
อันแล้วใส่กระแจไว้
ฮ่า สีเฮือน เฮือนซาน ไปเอามีบ่
แตก
มันมึงช่วงเช้าเขาคุยกับช่างแล้วเดี๋ยวมันสิมีกาวเดี๋ยวเมื่อนามาลงสีเดี๋ยวสิมีกาวหยอด
โอ้
มันช่วงเช้า เนาะบ่เป็นหยังเกมนี้เขาแก้ก็ได้อยู่
โน่ โน่ เรานี่เมื่อแต่เช้ามาสอน
แล้วเมื่อแล้วมีนะ
น้องมียังอยู่บรรทัดเพราะว่าซาเล้งเขาอยู่พี่นี่
โอ้ไปเอา
ก็เลย เขาซื้ออยู่บ้านผู้ซิมได้สองหน่วยก็เลยอยู่กับซาเล้งนั่นแหละ
อืมอืม เลยนั่นเลย
นะ
เอาเจ้านอนกับไผสะดอนพี่นะ
นั่นลูก
กับลูกพอหนิงเลยค่ะ
พอยิงไปบ่องเก่าพอแล้ว
ไปของเก่าพูด
เลย
ในจักมือมาบัดนี้
เราเจอก็สิหมาเมื่อเจอก็บ่เตือน
ล็อกอยู่พี่ยังหมองเดียวบ่พูดไม่ได้ล็อกบ่
พูดกับใส่กระแจ้งกัน
อืมอืมอืมไปสับปะเอา เออเอาสีลง เนาะ วันนั้นได้ไปซื้อสี แล้ว โทรให้เพิ่นเข้าโทรให้เพิ่นออกไปเลือกเอาเองเพิ่นเลยมื้อนะ อ่า สีแม่น้องนิงมัก สีอีหยัง มารู้นำกัน พุ่นแหละตอนน้ำอยู่น้ำทางนี่ยังบ่ฮู้ปานใดพุ่นท่าลงท่าแล้วพุ่นแหละสิฮู้ว่าเป็นสีหยัง
ไป ไป
สุขเขา
นี่ใครมันเปิดนี่ออกนะอันนึง
ใครบ่เป็น เห็นดีๆบ้างใครบ่เป็น
นี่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 เปิดประตู
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูไว้
บอกตัวอันถอยก้นเขาว่า นักเติบได้เนาะ เราแมงนี่เราอยากลองหิวเราอะ จะได้หิวเขาไปเลยเลย โอ้คือแบบ มันแบบคือฮ้อนๆมันนี่เนาะ
แม่ซ้อมมือแล้ว
คักอยู่เด้ โอ้ยตะปูที่มันนั่นตะปูลายครับ เกินอยู่แถวนี้เก็บออกสี่ห้าเล่มพู
มันน่าช่างไปต่อแล้วมันไหลน้ำมามันมันรถอะไรนะมันดือนเลย
อ ม
มันซื้อสิตรงนี้ไหม
อ่ะ อ่ะ ซื้อมาไว้แต่ว่า ยังไม่ได้ท่าง่ายหรอกไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้ง ห้านเพิ่นก็แนะนำว่าเฮือนนั่นเฮาเฮ็ดนี่ประมาณเดือนหนึ่งจังทาถ้าทาทาไว้เนี่ยมันสิเป็นคือเฮือนน้องมวย
โอ้ย
เนาะตอนนั้นหันเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าสร้างเพิ่นก็บ่ได้บอกเฮาหันนะ
โอ้ย
บัด ถ้าจริงหันกลับไปตามรักเพิ่นกับแม่นี่ดีเพราะว่าน้ำเฮามาลงไป มันยังบ่แห้งเนาะ โอ้ย
ดีเนาะเพิ่นแนะนำ
แม่น
พอละ
โดยโดย อ่า
โอ้ทางหนึ่งก็เติมหนึ่งพอแล้ว
แขนพอแล้ว สีเฮือนนี่ก็นอนนิ่งเนาะ แอนเน็ตอัพอัพแต่คางมีปีหนึ่งไล่อยู่สีเฮือนนี่
ได้ได้
บ่ได้ อ่า
ทางมีก็ฮู้เบิดแม่นบ่
ไป่ะบาทนี่เรียบร้อยปอโตเนาะ จักทางทั้งเบิดค่ะทางใหญ่สาม
โดย
ทางน้อย
ทางสามหกเจ็ดตัวนี้
สาม แล้วก็สี สีทาไม้ตัวนี้เนาะ
หาบ่ หาบ่
ไอ้ใช้ห้องได้แบบนั้นได้นี่
คุณเอาเข้าไว้ในด้วย
ยังบ่ได้
ก็เอากุญแจมาขายไว้แมวนี่
เลย
เดี๋ยวไปเปิดห้องก่อนเอาไว้ได้หน่อย
ขนมาไว้พี่ก็ได้นี่ขนมาไว้นี่ ได้บ่ <laughs> ก็ไปอยู่หูมัน
อ๋อตัวนี้ไม่ได้นั่นหรอก
คือบ่ล็อกไว้เลยห้องตัวนี้กะ จึงเฮาบ่อยู่แล้วยันคนเขาบ่ดิ โอ้ยจะไปขายทักพุ่นบ่ โอ้ล็อกช่องสั้น ปุ้ย เอาสีมาไว้แล้วสิบ่สามสั้นพุ่นบ่บาดนี่ <laughs> เราทั้งในทั้งนอกอีก โอ้หนิงหน้าเฮ็ดแล้วหนิงหน้าเฮ็ดแล้วบาดนี่
เออนี่
เนาะ สีไผ่เลยอันนี้ก็ทาเพื่อน น้อยพริกขี้หนูได้นี่ ตังอื้ออื้อ บัดแดดกะ
นี่โมเมนต์โมเมนต์ตัวนี้
อ่าน ไปเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งทางในเนาะว่าสี แต่ว่ายังเฮาเบิ่งน้ำสังนี่มันบ่ฮู้หรอกว่าสิออกสีแบบใดเนาะต้องได้ทาเฮือนก่อน
แม่ยังบ่ได้ลูกคนแล้ว
อืม อันนี้เห็นเป็นสีทาเฮือน
ดีฟ้า
สีผ้าอ่อน
อืม
เนาะ ทางแมวนิงเพิ่นเลือกเอง นี่ก็เป็นสีทาแอลตัวนี้ผ้าเข้ม ทาแอล ทาแอลเฮือน
อะไรวะ
อืม โอ้ จะได้อยู่บ่บาทนี่ หลายโพดกุญแจกันเนาะ อืม เพิ่นเขาเรียนไหมเพื่อนเพิ่นอะ
เปิดไว้ไหม
คือ
บอกว่ามัน
อะไรนี่ก็ได้จะลอกจักช่องสั้นผู้อยู่ <laughs> ทางญาติมันอยู่เฮียอยู่ อะเดียนนี่แหละเออเดียนขึ้นมา อืม แล้วก็จำเด้อ อะไรที่ไว้ให้สร้างเพิ่น นี่ซองอันน่ะซองทางเป็นรูปเป็ดนี่สีอันสีห้องพื้นบอกเพิ่นเขาบ่ได้เขียนแต่ว่าตัวเพิ่นเขียนนี่เพิ่นเขียนบอกว่าทาภายใน
มีมันบอก
เนาะ
โดย
มีเปิดบอกว่ามีบอก
บ่บ่มี
มีเปิดแต่เขียน
อืม บ่ซ่อนกันไว้ก็ได้ตัวนั้นเอาไว้ไว้ว่าไว้นั่น
อันเพิ่นรู้อยู่ดอกเพราะว่าสีมันเพิ่นเขียนมาบ่ได้
อืม อ่า
มีมีแต่สองอันนี่แหละห้องเพิ่น
แม่นรูปเป็ดเอาง่ายๆตัวรูปเป็ดในห้องพื้น
โดย
แล้วก็ตัวนั้นหันรูปอันดาเฮือนลายนี่ <laughs> เฮือนลายสั้นนี่เออเพิ่น
สีขาวสีขาวภายใน
สีขาวภายใน
นี่สีขาวห้องเพิ่น
โดย
นี่แหละที่เป็นลืมคิดเงินเฮาน่ะไปจ่ายแล้ว
โอ้ตัวนี้
บ่ตัวนะ
โอ้ตัวนั้น
สี่พันแปด
ตัวนี้ตัวนี้
อ่า
ทางเดียวนะ
ทางเดียวนี่สี่พันแปดนี่
สี่พันแปด
ตัวจะมันหาพัน
เออ
คือเดียวกันแล้วอ่ะ อุ้ย
สี่พันแปดร้อย
ไม่ธรรมดา
แล้วก็จำเด้อว่าลาสร้างเพิ่นเอาไปทาเพิ่นก็สิถามแล้วว่าสีตัวใดมันก็เพิ่นก็เขียนไว้อยู่เนาะเออ
หมอมันเขียนไว้อยู่เด้
โดย
ทาแอลเนาะ
นี่ เออ
โดย
มันจะเขียนเพิ่นจะเขียนไว้ว่า
อืม
นี่นะนี่ทาตีเฮือนเพิ่นว่าอันนี้ทาอันฝาเฮือน
เด็กจะกาแม่น้องนิงเอาซ่อนกันรถแล้ว
ใช่
ทางทางน้อยนะ
มันหนักมันจะแตกเลย บ้างไหม
อย่าเนาะฟังอยู่
เอาตัวนี้วะ
อืมได้หรอกไม่เขียนไว้อยู่ได้หรอก
มันเขียนไว้ว่าจะได้
อืม
จ้างเพิ่นก็ต้องเพิ่นสิเท่าเลยนั่นอยู่
เพราะว่า
นี่
เพราะว่านะ
พอดีสองหมื่นบาท
เมื่อนั้นไปจ่ายเท่าไหร่เมื่อนั้นจำได้อยู่บ่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยสามสิบบาท
โอ้จำแม่นเนาะ แล้วก็มาบวกเช่ตัวนี้เด้
พอดีตัวตัวนี้หาแต่ก็
สี่พันแปด
สี่สี่พันแปด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับสี่พันแปดกับพอดีสองหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยกับร้อย สองหมื่น สองพัน อะไร นั่นอะไร กับสามสิบบาทอ่ะ เห็นบอกลึกลึกกาย
ตัวสามสิบบาทเพิ่นลดให้
รุ่นหายบ่นะอันนี้สีทาเฮือนเนาะสีทาเฮือนเป็นสีฟ้าอ่อน สีสีทางนี้กับทางนี้หมายเลข หมายเลขเฮือนน่ะสีเนาะแต่ว่าเรามันบ่พอเดี๋ยวเราไปซื้อมื้อหน้า เนาะ นี่ก็มีใบบินที่ว่าจ่ายไปมื้อนั้นเนาะ ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ตัวที่เราจ่ายไปก่อนมากับหัวระบาดนี่ จ่ายไปในมือมือนั่นหันนี่เด้
พ่อไปเลย
หมื่นเจ็ดเก้าร้อยสามสิบบาทแต่ ทาง ทางตัวนี้หัน ทางตัวนี้หันมันตกอยู่
ทาตีน
ถ้าเอวนี่มันตกอยู่สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ทางน้อยๆนี่เนาะ
แมน แต่
อันอันซื้อซีหนึ่งขึ้นสีสามเงินซื้อดินเลย
ในวันนี้ทางเดียวนี่สามพันเนาะสามพันสามพันห้าร้อยห้าสิบบาทแต่สองทางนี่บัดนี้สองทางนี่เป็น ทางเฮือนนี่ ตัวทางเฮือนนี่มันตกอยู่ ทางละสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมเบิดรวมสองทางนี่ห้าพันห้าพันเก้าร้อย
เนาะ
อันนี้หันพันบาท
หกแสนหกแสนบาทหกแสนบาท
พันบาทได้นี่แต่มันมีเทนเนอร์ของเพิ่นเด้
มันมีผสมเทนเนอร์อย่างนี้เนี่ยเนี่ย
นี่เด้เทนเนอร์
โอ้สองสองอันบ่
เออเอามาคู่กันเออมามาตั้งไว้นอนนอนลงบ่
มันจะมันฝัน
นอนก็ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เจาะเลยมันมันสิเป็นอัน
เอามันเปิดเนาะ
ต้องเจาะเอาอีกนะเทนเนอร์
อืม นี่คือเพิ่น สีเทนเนอร์ถ้าบ่บ่มีตัวนี้เดี๋ยวถ้าบ่ได้ต้องผสมก่อนเด้ นี่ เดี๋ยว
ผ้าไหม
นอนย่านนั้น
แม่ทาเอานี่แหละวงกลมกบ
ปองปองเดียวย่านบ่พออยู่
เดี๋ยวกะมัดมันก่อนเอามาตัวให้เพิ่นใช้ตัวได้ก่อน
เรื่องว่าเทนเนอร์ย่านบ่พอเทนเนอร์
นี่แหละทางพวก พลอยอยากพลอยบ่อยากเนาะแล้วก็ใบที่แบบนั่งทา ยังเบิดตัวนี้
เออใหม่กับป้าเนาะ
ทาแหละ
เออ
หรือว่าบ่ทาบ่
ว่าแล้วยังแบบยันมาแดง
มันเป็นสีมันเป็นสีแบบนี้
เด้ ถ้าทาก็จะเป็นเพื่อนน้องสมบูรณ์เด้
ท่าบ่นะ
แม่น
เอาขอนั่นแล้วเขาว่าใหม่แดงว่าใหม่เราคือแดง
อ๋อ
ทำบ่ทาอะไรแบบนี้
เออ
มันก็สิงามอีกแบบนึงทำทาแล้วกันเนาะ
ข่อยข่อยถามสร้างสร้างเพิ่นว่าใหม่เจ้าพ้นยังบ่ถือพ้นถือกับสีแดงคือของเราเหรอ
สร้างบ่ใช่บ่
อืม จะได้ได้ผล
เออ
ผลสิถึกแล้วนี่
เออเพิ่นถึงแล้วนี่
อืม
เราว่าไม่อันเดียวกันสร้างเราว่าผลของเราถือกว่า
สีได้แล้ววันนี้
อืม
เลย
ยังเหลือค่าสร้าง
เออ
ค่าสร้างก็ทั้งเบิ่นบอกมาหันรวมเบิ่นเลยเนาะทางท่าออกท่าเอวยังเรียบร้อยแต่งถ้าวงกลมหันเป็นสีทานสีขาวให้เพื่อนน้องเมย์ไปคุยกับไอ้รถแล้ว ตกอยู่เก้าพันบาทค่าสร้าง น้องหนิงยืมกันน้องหนิงละถามค่าสร้างรถเมื่อ
รวมทั้งสีทั้งค่าสร้างก็ยังก็ตกสามหมื่นปลายไปแล้วเนาะ
เฉพาะตัวนี้เลย ทำซื้อทีแมวนี่เออแมวนี่ก็แพงกว่าซื้อที่อีกเนาะ
โดย
ที่เขาซื้อเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
จังมันหา อ่า
นี่แหละเผื่อสีงามได้แมวนี่เอ้ย
โดย คันทอซี่ซื้อได้บ่รู้
เพื่อที่แล้วทั่วแบบสมบูรณ์ดีโอ้
แม่
เพื่อนบ่แม่นเนาะ
ซื้อดินได้หลายๆตอน
อืมบ่ถ้าไปขึ้นเพิ่นจ้ะแต่ว่า
แม่น
จนสามพันนี่ขึ้นบ่ได้
อ้าวคือคือบ่ได้
เพราะว่ามันเป็นสีผสมแล้วเพิ่นผสมให้เราแล้ว
ผสม ถ้าสีขาวนั้นได้
สมมติว่าคือสีขาวนี่ไปขึ้นได้สีขาวนี่เฮาทาบ่เบิดแต่ไปขึ้นได้เลยแต่ว่าอันสามทางนี่มันเป็นสีผสมบ่ได้
ให้มันคำท่ายังเหลือเล็กๆน้อยๆสิไปคืนเพิ่นนี่ได้เนาะให้มันก็
แม่ เลยเพิ่นสมมุติว่าเฮาบ่แกะ
เออเออถ้าบ่แก้นั่นได้
ได้
โอ้
เนาะ อ่ะมีแต่ว่านี่หันก็มีแต่ยังให้ทั้งเจ้าหั่นแหละเนาะยกมือขึ้น นั่นแหละทางมี ไอดิจิเตอร์ฝากมาสมทบซื้อสีนี่สิบล้านเป็นเงินกีบเนาะ
โดย
แม่น
ได้บ่พอ สิบล้านนี่เพิ่นไล่พันหนึ่งหันหกแสนห้าได้บ่พอ
โดย
เนาะ
โดย
วันนี้ได้เอาเงินทางพ่อใหญ่ใจดีใส่น้ำ
โดย
โดยก็ตกอยู่คือเฮาฮู้กันนั่นแหละ
โดย
ได้โทรบอกเมื่อเช้านี่ข้ามมาโอยเลย
อืม
ยังว่าไรต้นน่ะก็ว่าหมื่นเจ็ดแล้วก็ยังว่าแพงเลย
เออ แม่น
มาตื่มอีก
เพราะว่าเพิ่นเริ่มไล่ตัวนี้ได้นี่ทางตัวสี่พันแปดนี่
ได้ ตัวสี่พันแปดแพงกว่าหมู่ทางนี้เนาะ
แม่น สีขาว
โดย
ก็บ่เป็นหยัง ทางพ่อเราก็ทางอ้ายเราก็ฮู้แล้วเนาะ แต่ว่าอยากให้เจ้าแหละยกมือขึ้นขอบคุณขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดีและก็ทางอ้ายดิจิเตอร์เนาะ
โดย
แม่น
โดย
สาธุแม่น้องนิ้งอยากพาลูกขอมกขอบใจขอตู้วิสิเตอร์ที่เพิ่นผ่าเงินมาซื้อซีซื้อซีท่าเฮือนให้ครอบครัวแม่น้องนิ้ง ก็ขอเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนขอเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้เพิ่นห่างเพิ่นมี ให้เพิ่นห่างเพิ่นมีกว่าเก่าขอเพิ่นเป็นห่มโพธิ์ใจให้ลูกให้หลานเพิ่นไปทางใดก็ไปรอดปลอดภัยบ่ปวดมันบ่พาดันให้ ขอครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่มาแล้วให้ เพิ่นร่ำเพิ่นรวยพอเพิ่น เฮ็ดหยังก็ให้รวยกว่าเก่า ขอเงินคำที่เพิ่นผากมาซอยลูกซอยหลานเท่าใดก็ไหลกลับคืนพาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
เออถูกเนาะ
แล้วก็แม่น้องนิ้งอยากขอขอบใจอาริสเตอร์ที่ผากเงินมาซอยซื้อซีเฮือน ให้ครอบครัวแม่น้องนิ้งนี่แหละแล้วก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนขอให้อ้ายครอบครัวอ้ายมีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่มาแล้วขอให้อ้ายหั่งให้มีเฮ็ดธุรกิจหยังค้าขายหยังไปทางใดก็ ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าหาเงินมาเท่าใดอะไรก็ขึ้นไปห้าร้อยเท่าพันเท่าขอให้เป็นหมโพมใจให้ลูกให้หลานเด้อสา
เออถูก
ธุ
น้องนิ้งอยากขอบใจพ่อใหญ่ใจดีเด้อที่มาซื้อสีเฮือนให้น้องนิ้งขอให้พ่อใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงมาหมายความยืนหวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเงินไหลมาเทมาเด้อพ่อเด้อขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้
เนาะ
สา
อสาธุ น้องนิ้งก็อยากขอบใจพ่อลิสเตอร์ที่มาซื้อเฮือนให้ซอยน้องนิ้งในมื้อนี้ขอให้พ่อลิสเตอร์อยู่ดีมีแฮงเอาหมายความยืนหวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
สาธุ ขอขอบใจสาบุญกับทองมีเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญมือขวัญยืน
โอ้ มา
ที่เจ้าเป็นสะพานบุญให้ครอบครัวแม่น้องนิ้งค่ะบ่ได้สมเจ้าสองคนแม่น้องนิ้งก็ทรงสิบ่มีมื้อนี้วันนี้ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
สาธุสาธุ
ธุดีใจว่าผิดว่าเถอะ
โอ้ย
อ่าวันนี้ก็มีแต่รอถ่าย งบมาทาสีเนาะ
แม่น
งบทาสีก็ได้พูดแล้วว่าค่าสร้างมื้อนี้ทาสีนี่ เก้าพัน บาทแต่ตอนนี้หันยังบ่มี มีแต่ว่า ซื้อไว้ มีงบส่วนตัวนี้แหละซื้อไว้แต่เฮาพร้อมแล้วจังพอดีแหละ
โดย โดยโดย
บ่มีก็รอถ่ายให้พอมีพักเวียกอะไรเพิ่นมาทาเอง
ทายเอง
<laughs> ยังก็มีครบบ่ได้เด้
ซอยกัน ซอยกันมัน
แม่นเนาะ อ่ะก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ซื้อสีมาไว้ก็ดีใจแหละเนาะมาไว้ก่อนแต่ว่าค่าสร้างนี่จังว่าน้ำกันน้ำดังอีกเทื่อนึง
โดย โดย ใจมีแห้งเลย
อ่ะ เอ้ยบ่ได้ซื้ออันสมานั่นซื้ออัน แล้วน่ะเอาเงินไปซื้อน้ำกินนั่นนิ่งเด้อ มาแบบเผาแน่ เนาะ
บ่ตีแล้วเวียกหลาย
แม่น
อืม
เอ้ยนั่นน่ะอ่ะ ซื้อน้ำกินนั่นเด้อเราซื้ออย่างแล้วแต่เจ้า
ขอบใจเด้อไอ้บุญเด้อ
เอ้ยบุญให้ซื้อน้ำมาซื้อแต่น้ำมาให้แล้วเนาะ
อืม
ป้าฉันเนาะ
เลยไปอึ๊บ
มันแข็งขาได้บาทนี่ ดีแล้วมันมีประตูประตั้งล็อกไว้บ่ได้
แม่น
สำบายหรอกเนาะ
โดย
นี่จ้ะ
ซื้อให้กระแจนกับเฮ็ดตัวไอสเตอร์
อ๋อ
ซื้อให้กระแจ
ดีแล้ว
อืม
ซื้อไว้เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ
แม่น
ค่ะ มีแต่รอขั้นตอนต่อไปบาดนี้ห้องก็นี่หันนอกก็รอบเวลาเจ้าบ่อยู่
โดย มันบ่อยากอยู่สมมุติมันเป็นอะไรนะ
หึ เป็นจังได
อันมันบ่อยากอยู่ เมื่อนานเมื่อตอนเช้ามาตอนเช้าก็เอาขึ้นไปกระเป๋ง
เฮ้ย มีอยู่บ่กุญแจบัดนี้
ใช่ใช่
โอ้ยอยากอยู่นั่นแน่ตึงๆเลยตัวแล้วดึงเข่าบัดดิ
ว่าเขามาเหมือนก็เห็นประตูไขค่ะว่าอ้าวมันคือยังบ่อยู่
ยันเจ้าบ่ได้ดึงเข่าค่ะ
นั่นดึงเข้าปกคุ้งบ่นั่น
เออ นี่เจ้าดูนี่แน่นคักมันยัง
ถ้าว่าอ้าวเขาขึ้นเฮือนบ่วะ
เออ
มันคือเลขหนึ่งดอกเด็ก้เลขหนึ่ง
โอ โอ้ใครอยู่เขียนไว้เพื่อสิหากุญแจที่สมมุติว่าโจรที่เดินมาเข้าก็บ่แห้ง
เนาะ
ทำไม ลองเมืองไหม
อ่า บ่ยังไม่ล็อกมีแต่เขาดึงเข้าซื้อ
บ่ล็อกก่อนล็อกก่อนจะกดในก่อนล็อกก่อน ดึงกระจับตัวนั้นน้ำมันจะไงมันจะเข้ามา นั่น
ตกใจบ่เด้ออ้าว
ไปมาเน้นคักไว้เนี่ย บ่บ่เยอะ
ได้แล้วเนาะ
เวลานั้นก็ต้องจับงวงมันน้ำ
เลย
แต่ล็อกไว้แล้วนะเขาบ่มีหยังกะ
เลย
ดึงเขาแล้วก็จับง่วงนั่น
มันจังมันจัง
แล้วต้องดึงแน่ๆเนาะ
แม่น
มันต้องดึงให้มันเข้าได้ว่ามันบ่เข้ามันก็ บ่อยู่แหล้ว
แต่ว่าเขาดึงเขาดึงบัวถึงเขาดึงคอยไปจ้ะ
ดึงนี่แหละเจ้าเจ้ายันนี่มันรุดเลยเพราะว่าเจ้าไป
ดึงตัวนั่นแฮง
ตัวนี้หันบ่ต้องห่วงดึงรถนี่ เนาะ
แม่นยันดึงคอยไปนะ
อ่า
ฮะ
<laughs> อ่ะสัน
เดี๋ยวค่อยเสียรถไปนั่น
อืม
ไปล็อกข้างในกันก็
เรื่องเราข้างใน เนาะป้าฉันมีแต่ว่า ง่ายๆกันไปทำมาหากินนะบัดนี้เด้อ
โดย
อันนั้นอะไรเดี๋ยวสิโทรหาได้อแมวหนิงเด้อ
โดย
โดยอ่ะไป
ถ้าก็ยังสิออกไปเอามังนี่
อืมโอเคโอเคเนาะ
โดย
ป้าสันกลับแล้วบัดนี้เด้
โดยสบายด
อสบายดีเด้ อเนาะโดยไป
ี